สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนสิมาเฮ็ดไก่ครั้วตะไคร้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตำตะไคร้แล้วก็ใส่เกลือ ใส่กระเทียมเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เอาลงไปคั่วใส่กระทะ ใส่น้ำมันน้อยๆ เนาะค่ะเนาะ คั่วพอให้มันเหลืองแล้ว ทีนี้ก็เอาไก่ลงไปใส่ค่ะ นี่ไก่ป้าเดือนเตรียมไว้ คั่วลงไปนั่น เอาไก่ลงไปใส่เนาะค่ะเนาะ เอาไก่ลงไปใส่ คั่วไก่ คั่วจนไก่สุกนั่นล่ะค่ะ คั่วไก่ลงไป ลมแฮงๆ ลมแฮงคัก ลมแฮงปลิวแก๊สไปเบิดแล้วค่ะนี่ ครัวมันอยู่นอกบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็จั่งซี้ล่ะ ป้าเดือนก็สิเตรียมใส่อันนี้เนาะค่ะเนาะ มีหอม มีหอมแดง แล้วก็มีมะเขือกับผักกาดกวางตุ้งเนาะค่ะเนาะ เอาใส่เป็นผัก คั่ว นี่ล่ะเขาเอิ้นไก่ครั้วตะไคร้ น้ำปลาเราก็เอาใส่กะเอาเนาะค่ะเนาะ กะเอาจักประมาณ ช้อนหนึ่งก็พอ เวลานั้นจั่งค่อยไว้ถ้าเติมอีกคันมันบ่พอดีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าไก่เราก็ มีเกลือใส่นำเล็กน้อยดอก โอ้ยลมแรงเนี่ย ลมแรงคักแรงแน่ มันก็สิหอมตะไคร้เนาะค่ะเนาะหอมหอม ผู้ใดอยากใส่รสดีก็ใส่รสดีนำเด้อค่ะเด้อค่อยนัว อันนี้เพราะว่าป้าเดือนคลุกเคล้าไก่ใส่เรียบร้อยแล้ว คลุกใส่กับรสดีเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็มาคั่ว คั่วให้มันสุก ก็สิมีอันนี้ใส่เนาะค่ะเนาะมีหอมแดง ป้าเดือนก็ใส่หอมแดง ก็สิมีลูกโดดใส่นำเนาะค่ะเนาะ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วเนาะค่ะเนาะ กลิ่นหอมแล้ว พอให้มันสุกจักหน่อยป้าเดือนก็สิได้เอาน้ำลงไปเนาะ น้ำที่ป้าเดือนเตรียมมาป้าเดือนก็สิใส่บ่หลายดอกใส่พอขลุกขลิกนี่ล่ะค่ะ มันก็สิแซ่บกลมกล่อมดี สูตรนี้เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อหอมหอม เราก็มีผักใส่ผักซุมนี้ใส่ หอมแดงเราก็บ่ต้องตำเนาะ เพราะว่าเราคั่วเขาเอิ้นคั่วไก่ตะไคร้บ่ต้องตำหอมแดงเนาะค่ะเนาะหั่นเป็น สามเหลี่ยมจั่งซี้เนาะใส่ไปเลยมันจั่งค่อยหอมหวานดี คั่วไก่จนสุกได้ที่แล้วก็จั่งค่อยใส่น้ำลงไปเนาะค่ะเนาะ ไก่สุกแล้วก็เติมน้ำลงไปจักหน่อย ให้มันเดือด เราก็สิได้เอามะเขือลงไปเนาะค่ะเนาะ ใกล้สิยกลงก็เราก็เอาหอมไปใส่หน่อยๆ ใส่เข้าไปคน เอาหอมใส่คนคนหน่อยเดียวเด้อค่ะเด้อก็ตักออกขึ้นมากินโลด เพราะว่าไก่นี่ป้าเดือนปรุงใส่รสดีแล้ว รอให้มันเดือดจักหน่อยก่อนเนาะก่อน พอให้มันเดือดแล้วก็เอา